สวัสดีค่ะ พวกเราคือกลุ่มดงมะหรี่ทำดีเพื่อพ่อ พวกเรากลุ่มดงมะหรี่ทำดีเพื่อพ่อ มีภารกิจอันสำคัญ เพื่อทำให้น้องๆ และเพื่อนๆของเรากลายเป็นต้นกล้าพุทธศาสนิกชนน้อยค่ะ
ทุกคนสงสัยละสิคะว่าต้นกล้าพุทธศาสนิกชนน้อย คืออะไรและต้องทำอย่างไรบ้าง
นางขอเล่าให้ฟังเองค่ะว่า ต้นกล้าพุทธศาสนิกชนน้อย คือโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงของโรงเรียนบ้านดงมะหรี่ค่ะ กับกลุ่มดงมะหรี่ทำดีเพื่อพ่อ มีที่มาจากพวกเราได้เห็นปัญหาพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ของเพื่อนๆ น้องๆ ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนที่เห็นอยู่บ่อยครั้ง คือ ความก้าวร้าว เล่นรุนแรง รังแก ล้อเลียนเพื่อน ทะเลาะกัน ไม่สามัคคีกัน ขาดระเบียบวินัย และไม่มีจิตสาธารณะ เราเห็นว่าปัญหาเหล่านี้หากไม่ได้รับการแก้ไข จะเป็นพฤติกรรมไม่ดีที่ทวีความรุนแรง จนเคยชินติดเป็นนิสัย เป็นปัญหาในการเรียนรู้และการอยู่ร่วมกับสังคมได้ยาก เราจึงตัดสินใจปรึกษาคุณครูและท่านผู้อำนวยการทำการประชุมปรึกษาหารือกันกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งวัดบ้านดงมะหรี่ หมู่บ้าน และโรงเรียน หาแกนนำจัดตั้งกลุ่มดงมะหรี่ทำดีเพื่อพ่อขึ้น เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว โดยมีท่านผู้อำนวยการ ท่านพระครูสังคัลวิทย์กันตสีโล เจ้าอาวาสวัดบ้านดงมะหรี่ และคณะคุณครูเป็นที่ปรึกษา โครงงานต้นกล้าพุทธศาสนิกชนน้อย โดยมี 5 กิจกรรมเด่นดังนี้ค่ะ กิจกรรมที่ 1 แต่งกายด้วยชุดขาวในวันพระ ในวันพระทั้งวันแรมและวันขึ้น 8 ค่ำ 15 ค่ำ พวกเราจะสวมใส่ชุดขาวสะอาดตา กิจกรรมนี้จะส่งผลให้นักเรียนมีวินัย รักษาความสะอาด และตระหนักถึงหน้าที่ของพระพุทธศาสนิกชนที่ดี กิจกรรมที่ 2 พระอาจารย์สอนศีลธรรมวันศุกร์ ทุกวันศุกร์เราจะมีพระอาจารย์สอนศีลธรรม คือท่านพระครูสังคัลวิทย์กันตสีโร เจ้าอาวาสวัดบ้านดงมะหรี่ ท่านเมตตามาสอนพวกเรา กิจกรรมนี้นักเรียนจะได้รับความรู้กับพระพุทธศาสนา ข้อปฏิบัติของพุทธศาสนิกชน กิจกรรมที่ 3 ไปวัดปฏิบัติธรรมทุกศีล15 ค่ำ ทุกวันพระถ้าตรงกับวันขึ้นหรือวันแรม 15 ค่ำ คณะครูจะนำนักเรียนชั้นป.1 ถึงชั้นป.6 เดินเท้าไปปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านดงมะหรี่ กิจกรรมนี้นักเรียนจะได้รับการขัดเกลาพฤติกรรม มีจิตใจอ่อนโยน อ่อนน้อม สำรวม และมีสัมมาคารวะ กิจกรรม 4 จิตอาสาน้อยช่วยเหลือชุมชน หากมีชุมชนบ้านดงมะหรี่มีงานบุญประเพณี งานวัด งานชุมชน งานมงคล งานอวมงคล คุณครูจะนำเด็กจิตอาสาเข้าไปช่วยเหลืองาน ตามกำลังของพวกเราที่จะช่วยได้ กิจกรรมนี้ส่งผลให้นักเรียนได้รับการปลูกฝังความมีน้ำใจ ช่วยเหลือ แบ่งปัน และเป็นคนดี กิจกรรมที่ 5 วีอาดงมะหรี่ เป็นกิจกรรมตอนพักกลางวันก่อนขึ้นห้องเรียน มีแกนนำนักเรียนนำกลุ่มดงมะหรี่พาทำกิจกรรมจัดระเบียบแถว ตรวจเครื่องแต่งกาย อบรม นั่งสมาธิ และร้องเพลงประสานสามัคคีโดยใช้เพลง ใบไม้ต้นเดียวกัน และดั่งดอกไม้บาน ในการร้องเพลงประสานเสียงประกอบท่า กิจกรรมนี้จะทำให้พวกเรามีวินัย รักสามัคคีกัน มีสติพร้อมที่จะเรียนในช่วงบ่ายค่ะ การจัดทำโครงงานต้นกล้าพุทธศาสนิกชนน้อย ผลปรากฏว่า กลุ่มดงมะหรี่เราได้รับการสนับสนุนจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายทั้งหมู่บ้าน วัดบ้านดงมะหรี่ และโรงเรียนเป็นอย่างดี จนทำให้กิจกรรมทั้ง 5 กิจกรรมสำเร็จบรรลุเป้าหมาย โครงงานนี้สามารถปรับลดพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ของเพื่อนๆน้องๆ ของเราลดลงจำนวนมาก และนักเรียนโรงเรียนเรามีคุณธรรม จริยธรรม มีระเบียบวินัย มีพฤติกรรมเชิงบวกเพิ่มมากขึ้น และเราจะยึดมั่นในปณิธาน กลุ่มดงมะหรี่ทำดีเพื่อพ่อต่อไปค่ะ
กลุ่มดงมะหรี่ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ